ดูเจ้าของบ้านเขานอนเฝ้า บ้านเขาอยู่ นอนเป็นพญาหมา อันนี้คือนมโรงเรียนของนางนะคะ ตามหลักก็มีแต่คนบอกว่า สุนัขกับแมวไม่เหมาะกับการกินนมวัวใช่ไหม ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าบ้านเราเลี้ยงหมามาหลายชุด ชุดหนึ่งจะมีอายุประมาณ สิบห้า ปี มีหมาพันธุ์ไส้กรอกนะดัชชุน แล้วก็มีหมาพันธุ์ผสม บ้านเราก็จะเลี้ยงด้วยนมวัวมาตลอด เพราะว่าหมาชอบ ก็คือเออถ้ากินแล้วไม่ท้องเสียหรือไม่มีปัญหาอะไร ไม่ป่วยไม่ไข้ ก็จะให้ต่อ ก็แล้วแต่การเลี้ยงดูเนาะ ทีนี้ เดี๋ยวจะเอาไปให้นาง นางหมา นางหมานะทุกคน มันเป็นของโปรดของน้อง คือก่อนอื่นต้องบอกว่า ต้องบอกว่า เลียบอะเป็นหมาของคนงาน คนงานก่อสร้างที่สร้างบ้านที่เราซื้ออยู่และทุกๆหลัง แล้วเขาก็จะมีลูกใช่ไหม เขาก็จะเลี้ยงด้วยนมโรงเรียน เวลาลูกเขาได้มาจากโรงเรียนเขาก็จะ เอามาเลี้ยงตัวนี้หมาตัวนี้ แล้วมันก็จะชอบมาก มันก็จะคิดถึงเจ้าของมัน เพราะว่าตอนนี้เจ้าของมันอะ กลับไปประเทศของเขา เพราะว่าอ่าแน่แน่เห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้ว คือว่าคนที่เป็นพี่ผู้ชายเขาเป็น น่าจะมะเร็งแล้วเขาก็ จากไปแล้ว พี่ผู้หญิงเขาเลยบอกว่า ฝากเลียบด้วยนะ แล้วเรากับ เพื่อนบ้าน ก็เลย นั่นแหละมันมีมันมีเดี๋ยวจะ เอาคลิปแปะไว้ในคอมเมนต์ให้ดูมันเรื่องมันยาว อันนี้จะพูดถึงนมโรงเรียน นี่ ซื้อบ้านแถมหมาดูดิ ซื้อโต๊ะหินมาก็มานอน คนก็ไม่มีสิทธิ์นั่งอ่ะชอบไหม อันนี้มันชอบนะเนี่ย เนี่ยผมชอบนมโรงเรียนครับ ใช่ไหมลูก คือน้องก็กินเราก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร น้องก็หล่อ กินแล้วก็หล่อมาก หล่อ smart เราก็ไม่ได้ให้พร่ำเพรื่อก็จะให้ทุกเช้านะคะ แล้วก็ผสมกับ คือเคยเห็นปะโกโก้คันอะ เออ นั่นแหละ ใช่ไหม เดี๋ยวเราจะ ทำให้ดูว่าเราให้น้องแบบไหน ซึ่งหลายๆคนก็คงให้น้องแบบนั้นแหละ อย่าเพิ่งกินนะ หยุดนี้ก่อนนะลูก แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวเอามาให้นะครับ ดูดไม่ได้ครับ ดูดไม่ได้เอ๊ะ หมานมโรงเรียน หมานมโรงเรียน นี่ ด้วยความที่มีแค่นม ก็จะไม่ได้รับประโยชน์ใช่ปะ เราก็จะ ให้เหมือนโกโก้คัน กินให้มันสุภาพ เธอหลบ นี่นะคะ นี่นะ เราก็จะทำแบบนี้ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ เราก็จะเอาอาหารเม็ดอะ อย่างนี้ อย่าเพิ่งกิน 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 อย่าเพิ่ง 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 ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ เราก็จะให้เป็นโกโก้คันนะคะทุกคน อาหารเม็ดผสมนมเหมือนโกโก้คัน ถามว่าทำไมไม่ให้น้องแยกๆให้มันดีๆ น้องกินกรอบๆอร่อยๆ ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ น้องได้กินกรอบๆอร่อยๆทั้งวันอยู่แล้ว ถ้าน้องอยากจะกิน แต่อันนี้คือ นางอ่ะชอบกินนมมาก ไม่อยากให้นางกินแต่นมไง ใจเย็นดี ไม่อยากให้นางได้กินแต่นม อยากให้ได้รับสารอาหารนิดนึง นะคะ บางคนก็ดราม่าว่าเลี้ยงน้องดีๆหน่อยสิ โอ้ยดูนู่น เอาเป็นว่าบ้านเราก็ให้ชีวิตได้เท่านี้ค่ะ เพราะว่าน้องก็เป็นหมาของคนงานก่อสร้างที่ เขาไม่กลับมาแล้ว เขากลับประเทศไป แล้วพอน้องกลับประเทศไปน้องติดสัตว์น้องไปแบบ ปีนบ้านโน้นบ้านนี้ เขาไม่โอเคให้หัวหน้าคนงานล่าม ไม่สิ หัวหน้าคนงานเอาไปล่าม เพราะว่าไปปีนบ้านคนนู้นคนนี้ อย่างเงี้ย ล่ามจนตากแดดจนน้องแบบ ร้องโวยวาย เราบ้านเราแล้วก็เพื่อนบ้านหลังประมาณถัดไปตรงนู้นน่ะ ก็เลยคุยกันว่าเอาน้องไปทำหมันน้องจะได้สงบ จะแปะ คลิปไปให้ดูนะในคอมเมนต์ อันนี้ไม่ได้อะไรนะ แต่อยากให้ดู ว่าบางคนดราม่าว่าให้เลี้ยงน้องอย่างนั้นอย่างนี้ คือเราก็ ไม่ใช่คนรวย เราก็จะเลี้ยงได้ตามที่เราโอเค เราไหว แค่เรา ทุกวันนี้ตอนที่ลงคลิปนั้นมีแต่คนบอกว่าช่วยน้องเถอะค่ะ อย่าทิ้งน้องรับน้องเอาไว้ ก็จะบอกว่าบ้านเรา รับน้องเอาไว้ให้มีที่นอนที่พักพิง และเพื่อนบ้านทุกหลัง มีเจ็ดหลังก็จะมีอยู่ประมาณสี่หลัง สามหลังที่รักน้อง ก็จะมีอาหารวางไว้ให้น้อง ก็จะน้องก็จะเหมือนมีเจ้าของทุกบ้านเลย ทุกบ้านก็จะ เรียกเลี๊ยบเลี๊ยบ เพราะว่าหมาตัวนี้อยู่มาก่อนทุกคนเนาะ อยู่มาก่อนคนทุกหลัง หมู่บ้านมีแค่เจ็ดหลัง น้องจะอยู่มาก่อน ก่อนทุกคน เพราะว่าน้องเป็นหมาของคนงานที่สร้างบ้าน นึกออกปะ เออ น้องเป็นหมาของคนงานที่สร้างบ้าน น้องก็จะเข้ามาแล้วก็จะเห็นน้องตัวเล็กๆเลย น้อง น้องน่าจะตอนนี้น่าจะสองขวบแล้วล่ะ ตอนที่เรามาคือน้องยังเด็กอยู่ ทุกบ้านก็จะ รักน้อง ซอยนี้รู้จักหมดจะเรียกเลี๊ยบเลี๊ยบ ไม่ว่าจะบ้านไหนก็จะ มีเอาอาหารมาให้ เอาอะไรมาให้อย่างเงี้ย แต่ส่วนบ้านเราก็จะให้ที่นอนเลย ตั้งแต่ลงคลิปนั้นก็มีแต่คนว่าเออกลัวเราอะทิ้งเลี๊ยบหรือเปล่า ทิ้งน้องไหม อย่าทิ้งน้องไหม เอาน้องทำหมันเสร็จแล้ว เลี้ยงน้องไปนะ เออก็เลี้ยงค่ะ แต่ว่าก็ ลำบากมากๆ เพราะว่าน้องอะดื้อ กินให้หมด จะบอกว่าน้องอะปีนออกได้หมด ปีนข้ามไปบ้านเพื่อนบ้านทุกคน นะ เราก็ต้อง เราก็ไม่มีงบ เราก็ต้องทำกันเองเนี่ย ทำรั้ว น้องอาจจะเห็นเราออกจากบ้านไม่ได้ น้องจะปีนกำแพงตามออก เพื่อกระโดดข้ามไปบ้านเพื่อนบ้าน เราก็ต้องทำรั้วแบบเนี้ย เพื่อให้น้องปีนไม่ได้ แต่ก็ยังเปิดให้น้องออกไปบ้าง เพราะว่าน้องเคยอยู่ข้างนอก แล้วเราก็ ส่วนมากก็จะให้อยู่ในบ้านแบบนี้ กินให้หมด อย่าดื้อ แพร่มยาวหน่อยก็อยากจะพูดอะนะ บางคนก็แบบ อยากให้เลี้ยงน้องแบบนั้น อยากให้เลี้ยงแบบนี้ก็คือตามเลี้ยงช่วยเหลือได้ในมุมที่ตัวเองไหวนะคะ แล้วเพราะว่าบ้านเราก็เลี้ยงแมวลูกแมวจรหลายตัวมาก เอาตก มันก็จะไม่ค่อยชอบอยู่หรอกบ้านน่ะ ใช่ไหม ผมเป็นหมาที่อยู่ข้างนอกมาครับ ใครๆก็รู้จักผมครับ ใช่ไหม ยับ ไหน โชว์ความฉลาดหน่อย ขอมือ ขอมือให้พี่ก้อยดูหน่อย เร็ว โชว์ความฉลาด ให้พี่ๆดูหน่อยเร็ว อย่าโชว์ โชว์ความฉลาดหน่อย ขอมือ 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 เร็ว ขอมือหน่อย ขอมือ เดี๋ยวจะให้ออก ขอมือ โชว์ความฉลาดหน่อย เร็ว ขอมือ นั่น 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 <laughs> เออ ผมฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะพี่พี่ ไปดีกว่า ดูดิ หน้านี่คือรอยตอนแบบโดนกัดสมัยเด็กๆอะ แบบว่าพอโดนล่ามแล้วตอนนั้นช่วงหมาคนอื่นเขาติดสัตว์เขาก็มากัด พวกเราเลยไม่ไหว ไปกัดกับคนนู้นคนนี้ เราก็เลยแบบ จัดการทำหมันซะสงบอะแต่น้องหล่อนะทุกคนดูสิ ผมหลังอานผมหล่อมาก ใช่ไหม ฝันไปเถอะฉันไม่ให้เธอออกหรอก เธออยู่ในบ้านเนี่ยแหละ <laughs>